ตลาดที่ที่เมืองบูดาเปสต์ค่ะ ก็เลยแวะมาเดินชมบรรยากาศกันนะคะ ก็มีการขายของสินค้าพื้นบ้านของที่ฮังการีค่ะ จะลองพาเดินนะคะ ดูสิคะ มีร้านค้าเยอะแยะเลย หน้าตาดี ขนมก็เยอะ มีหลายที่มากเลย เดี๋ยวจะมาลองทานกันนะคะ ชื่อชิมมี่เค้กค่ะ วันนี้จะสั่งรสถั่วนะคะ peanut ค่ะ ขนมท้องถิ่นที่นี่ที่ต้องลอง มาแบบร้อนๆเลยค่ะ ที่นี่มีขนมขายน่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ เป็นตลาดของท้องถิ่นที่นี่เขาดูขนมไปแล้วนะคะทีนี้มีไส้กรอกมีอาหาร ต่างๆ ที่เป็นอาหารประจำชาติเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ที่เนี่ยค่ะมีพริกค่อนข้างเยอะเขาบอกว่าพริกปาปริก้าเนี่ยเป็นพริกที่ ดัง แล้วก็ที่นี่เขาจะนิยมทานเพราะว่ามีประโยชน์แล้วก็มีวิตามินซีสูงใช้ประกอบอาหาร พริกที่นี่จะปาปริก้าที่นี่จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ This one is spicy, right?
Yes, smoked spicy, spicy. And this is the selection.
ลองดูนะคะ